สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูห้องใหม่นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Noble State สามสิบเก้า นะครับ ก็พามาดูห้องแบบ two bedroom นะครับ พื้นที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆตารางเมตรนะครับ เป็นห้องที่จัดแล้วออกมาดูลงตัวนะ แต่เรามีการใส่ฟังก์ชันให้พื้นที่ที่มันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย แต่มันใช้งานได้เต็มที่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทางเข้ามาเลยนะครับ ทางเข้าของที่คอนโดเนี้ยห้องเนี้ยมันก็จะมีเป็นแยกเหมือนเป็น foyer ไว้อยู่แล้วนะครับเขาดีไซน์ทางแยกไว้แล้ว เราก็จะทำเป็นตู้รองเท้านะครับบวกเก็บของนะเผื่อแบบถือช้อปปิ้งช้อปปิ้งถือของมาก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มีตู้ล่างนะครับไว้ใส่พวกรองเท้า แล้วก็มีตู้บนนะ อันนี้ก็พยายามใส่ที่เก็บของให้เยอะนะครับ แต่ว่าใน detail ก็จะมีตู้เต็มตรงนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากทางเดินค่อนข้างยาวนะ ตู้เต็มเนี่ยเราทำหน้าบานเป็นกระจกเงานะครับ กระจกเงาเนี่ยมันอยู่ตรงกับหน้าต่างพอดีนะครับ มันก็ช่วยทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยมันสะท้อนมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวตู้นี้นะครับเราทำเป็นกดกระเด้งนะ ตัวตู้ก็จะแบ่งเป็นโครงตู้บนล่าง ด้านล่างเนี่ยสังเกตว่าเราทำแบบไม่มีพื้นตู้เลยนะครับ การที่เราไม่มีพื้นตู้มีคุยกับ owner มา owner บอกว่าอยากจะเหมือนแพ็คน้ำแพ็คอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปเลย แล้วเราก็มีใส่พวกปลั๊กไฟไว้ให้ในตู้นะเผื่อจะชาร์จเป็นเครื่องดูดฝุ่นหรืออะไร whatever ก็มีที่ชาร์จไว้ให้ด้วย อันนี้ก็พยายามใส่ฟังก์ชันโซนแรกนะครับของห้อง ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของครัวกับโต๊ะทานข้าวนะครับ ดูโซนทานข้าวก่อนนะครับ โซนทานข้าวเนี่ยอันนี้เราก็วางในส่วนของโต๊ะหินนะครับ โต๊ะหินอ่อนไว้วาลากัส อันนี้ก็ความกว้างเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะครับ เราพยายามต้อง balance เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมาถึงครัวเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากมันเป็นทางเดินนะครับ เราพยายาม balance ให้มันมีทางเดินเนี่ยที่เหมาะสมนะครับ ก็จะใส่โต๊ะไซส์ประมาณเมตรสามสิบถึงเมตรสี่สิบนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะแบบชิดผนังเข้าไปนะครับ ขาเป็นแบบตัว T สไตล์ที่ทาง Why Buy ทำอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว เพื่อจะ save space ทางเดินตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวผนังด้านหลังนะครับ ผนังด้านหลังเนี่ยเราก็บิวเป็นกระจกเงาทองนะ ก็คือห้องนี้มันคือมันห่างมาจากหน้าต่างระดับหนึ่งแหละ เราก็จะใส่พวกกระจกอะไรให้ให้มันดูรู้สึกว่าห้องมันกว้างขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสังเกตว่ากระจกเนี่ยก็จะมีกรอบนะครับ จะมีกรอบไม้นะ ตรงกรอบไม้เนี่ยเราก็จะมีการย้ายพวกสวิตช์ต่างๆนะ เดิมมันมีสวิตช์อยู่แบบแถวนี้อะไรเงี้ย ก็ย้ายสวิตช์ออกมาให้มันเป็นระเบียบนะครับ ก็เป็นอีก detail หนึ่งที่ทำไปให้ลูกค้านะครับ ย้ายสวิตช์แล้วก็ห้องนี้มีการเพิ่มพวก smart switch ให้ลูกค้า นะครับ ตรงนี้จะเป็นของทุนย่ามั้ง เดี๋ยวลูกค้าเข้ามา set up พวก smart home อีกทีนึง ก็จะเป็น detail เรื่องกระจกนะฮะกระจกอย่างแผ่นตรงกลางเห็นไหมผมใช้แบบแผ่นใหญ่แผ่นเต็มเลย แล้วแผ่นข้างก็เป็นเป็นกรอบเล็กๆนะครับ ตัวโคมไฟนะโคมไฟนี่ก็สวยนะโคมไฟนี่คือไปดู ref จากลูกค้ามาแล้วก็ลูกค้าอยากได้โคมไฟที่มันเป็นหินนะ อันนี้ก็คือมันเป็นหินเรืองแสงนะครับ ก็ไปหามานะครับ แล้วก็อีก trick หนึ่งนะครับปกติผมจะวางเก้าอี้สี่ตัวใช่ไหมแต่เคสเนี้ยผมวางเก้าอี้แค่สองตัวนะครับแล้วฝั่งนี้มันจะเป็น bench การที่มันเป็น bench เนี่ยมันก็ทำให้พื้นที่เนี่ยมันดูเปิดโล่งขึ้นนะครับเวลามองเข้ามาเห็นไหมมันไม่มีพนักเก้าอี้ไม่มีอะไรบังนะครับหรือว่านั่งจากฝั่งนู้นมองไปมันก็เคลียร์ขึ้นนะครับเป็น detail แหละที่ที่เลือกเฟอร์นิเจอร์ให้ลูกค้านะครับส่วนพวกสีสัน bench มันมาจากเจ้านึงเก้าอี้มันมาจากเจ้านึงแต่ก็คุมสีคุมโทนให้มันเป็นออกสีเทาๆถัดมาเป็นส่วนของครัวนะครับจริงๆครัวหลักๆก็ทาง Noble เขาให้มาอยู่แล้วแหละนี่ก็เป็นเป็นครัวที่ทาง Noble เขาให้มานะแต่ว่ามันจะมีตรงหลืบตรงนี้นะครับมันจะมีหลืบของครัวกับกับเสานะครับตรงนี้มันเป็นเสาโครงการนะเราก็ทำตู้เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อจะใช้เก็บของนะครับก็เป็นตู้แนวตั้งเต็มตลอดแนวนะครับก็ทำเป็นตู้เก็บของให้ลูกค้าไปนะครับแล้วก็ใส่หน้าบานเป็นกระจกนะห้องไม่ได้ใหญ่ใส่กระจกให้มันสะท้อนไปสะท้อนมาห้องดูมีมิติขึ้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้านข้างเนี่ยเราใส่เป็นกระจกเงาให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับเวลาทำครัวอะไรเงี้ยมันมีกระจกเงาอยู่ฝั่งเนี้ยมันก็เปื้อนยากนะเช็ดทำความสะอาดได้แล้วก็โซนครัวมันดูกว้างขึ้น ถัดมานะครับก็จะเป็น living room นะครับมันก็จะเป็นต่อกันมานะเป็น foyer ครัว dining แล้วก็ living นะครับ living เนี่ยก็พื้นที่กำลังดีนะผมว่า living เนี่ยใส่โซฟาโซฟานี่น่าจะประมาณสองเมตรสี่สิบเซนได้ผมเชียร์ลูกค้านะให้ใส่ L shape แล้วก็ตัว L ก็ให้มันอยู่ติดกับฝั่งหน้าต่างเวลานั่งทอดขาชมวิวไปเพราะว่าถ้าใช้ L เป็นอีกฝั่งเนี่ยมันก็จะกั้นห้องใช่ไหมห้องมันก็จะดูแคบโซฟานี่ลูกค้าไปหามาแต่สวยดีนะครับสีสันใช้ได้เลยแล้วก็ด้านหลังนะด้านหลังเนี่ยอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับห้องนี้มันจะมีทั้งส่วนที่ติด wall แล้วก็ส่วนที่ใช้ทาสีนะครับห้องนี้หลักๆลูกค้าอยากใช้ปล่อยเช่าใช่ไหมดังนั้นเราก็เลยไม่ได้ให้ติด wall ทุกผนังเพราะว่าบางผนังมันเป็นผนังเดินผ่านหรือผนังที่มันอาจจะโดนเกี่ยวขาดได้แต่ผนังเนี้ยมันเป็นผนังที่ค่อนข้างจะอยู่นิ่งๆนะครับก็เลยติด wall ให้มันดู soft แล้วก็เราจะมีการเดินคิ้วไม้นะครับสี่เส้นนะให้มันดูมีดีไซน์นิดนึงนะผนังโล่งๆก็ใส่คิ้วไม้หน่อยแล้วก็นี่งาน art นะครับงาน art ก็ลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากจะได้ภาพประมาณนี้อันนี้ผมก็ไป ให้ทีมงานเขียนขึ้นมาให้นะฮะก็จะมีความรู้สึกแบบว่า relax ดีนะครับสำหรับฝั่งตรงนี้นะแล้วก็จะมีโต๊ะกลางนะครับโต๊ะกลางก็เป็นโต๊ะหินอ่อนแซงลอแรงนะครับก็เป็นหินแบบว่าสีดำๆแล้วมีตัดสีส้มๆหน่อยสวยดีก็เลือกเลือกลายให้มันเยอะแล้วก็เอามาวางอีก part หนึ่งที่เป็น part ใหญ่ของห้องนี้นะครับที่ถือว่าเป็นเหมือนตัวชูโรงของห้องนี้นะครับก็คือตัว media wall นะครับก็จะเป็นตู้ทีวีนะตู้ทีวีอยู่ข้างล่างนะครับตู้ทีวีก็ตามสไตล์เราเลย top หินอ่อนพาริซานโดนะครับมีมุมโค้งนะเพราะว่ามุมโค้งตรงนี้มันเป็นทางเข้าห้องเนาะมีมุมโค้งแล้วก็อันนี้เราจะมีแบ่งในส่วนของทั้งลิ้นชักนะครับมีลิ้นชักแล้วก็มีบานเปิดนะครับแล้วก็มีไฟซ่อนด้านล่างด้านใต้ก็จะมีปลั๊กไฟไว้ด้วยนะเสียบพวกหุ่นยนต์ robot vacuum cleaner อย่างเงี้ยก็เสียบไว้ด้านใต้ตู้ทีวี นะครับแล้วก็ตู้ทีวีตรงนี้จุดเด่นของมันก็คือมันจะเป็นตู้ทีวีบวกกับตู้โชว์แล้วก็บวกกับผนังหินอ่อนนะครับแล้วก็มีกระจกเงาด้านบนนะอย่างผนังหินอ่อนตรงนี้อันนี้จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องไซส์หกสิบ ร้อยยี่นะฮะเอามาเรียงกันประมาณสี่แผ่นแล้วก็เรามีซ่อนไฟบนล่างนะไฟในหลืบมีไฟบนล่างนี่เปิดปิดไฟได้นะครับ นะครับ แล้วก็พวกสายของทีวีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่หลังทีวีนะนี่ก็จะจะเก็บงานระบบทำให้มันดูแบบเนี้ยบหน่อยนะครับแล้วก็ด้วยความที่เราใช้งานของกระเบื้องเนี่ยมันมีความสูงที่จำกัดใช่ไหมไอ้ส่วนที่เลยจากกระเบื้องขึ้นไปแล้วก็จะเป็นกระจกเงาทอง นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตู้โชว์นะครับตู้โชว์นี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ผมว่าการมีตู้โชว์มันทำให้ตัว media wall มันดูมีมิติมันดูมีลูกเล่นความสวยบางทีมันไม่ได้มาจากงาน built-in หรอกมันมาจากของกระจุกกระจิกที่เราวางตรงนี้แหละก็พยายามวางให้ลูกค้าถัดมาก็จะเป็นส่วนของหน้าต่างส่วนของหน้าต่างของห้องนี้นะครับก็ตามสไตล์ Noble นะเขาจะให้หน้าต่างที่จัดเต็มนะครับออกไประเบียงนะครับระเบียงก็จะตื้นๆนิดนึงแต่ว่ากระจกก็จะเป็นกระจกแบบสูงทะลุฝ้าเลยนะครับแล้วก็ความกว้างก็จาก ซ้ายสุดถึงขวาสุดนะครับก็ถือว่าโอเคนะห้องนี้อยู่ชั้น สูงด้วยแหละห้องนี้อยู่ชั้น ยี่สิบแปด นะครับก็จะได้วิวแบบว่าสวยๆนะครับของโซนพร้อมพงษ์ถ้ามีแบบคนเช่าอยู่อะไรเงี้ยก็คง happy กับวิวตรงนี้แน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับส่วนทางเข้านะครับ dining living นะผมถือว่าห้อง ห้าสิบ เกือบ ห้าสิบเก้า ตารางเมตร แต่ว่าได้ฟังก์ชันของ living ใหญ่ประมาณนี้ผมว่ามันอยู่ได้จริงอยู่ได้สบายอยู่แล้ว เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ master bedroom กัน master bedroom ก็มี detail ในการออกแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สำหรับในห้อง Master Bedroom นะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยผัง Layout นะครับ มันจะมีข้อจำกัดบางอย่าง อย่างส่วนส่วนนอนนะครับ ส่วนนอนเนี่ยเราก็ตกแต่งด้วยความแบบว่า keep it simple นะ อย่างหัวเตียงนี่ก็ใช้ติด wallpaper เอานะครับ มีเดินสีไม้บางส่วนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ เตียงเนี่ยเราวางเตียงแบบ หก ฟุตนะครับ โจทย์คือทำปล่อยเช่าหรือจะอยู่เองก็ตาม ถ้ามันเป็น two bed เนี่ยห้อง master ควรจะได้เตียง หก ฟุตนะครับ ดังนั้นพอวางเตียง หก ฟุตเนี่ยระยะจากม่านมาถึงเตียงเนี่ยมันจะค่อนข้างชิดนิดนึงนะครับ ก็ห่างออกมาแค่ ยี่สิบ เซนแล้วก็เริ่มเป็นเตียงเลย ตัวเตียงเนี่ยเราก็จะมีการ save space นะครับ อย่างหัวเตียงเนี่ยเราทำให้มันหนา เผื่อว่าเราจะวางมือถือวางหนังสือวางแว่นตาอะไรก็คือวางไว้บนหัวเตียงนี้ได้เลย
ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของหัวเตียงนะผนังเราจะใช้กระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะจะมีผ้าบุนะผ้าบุก็จะเลือกเป็นลายหนังสีน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับตัวโต๊ะข้างเตียงเราจะทำแบบยึดผนังเข้าไปนะเพื่อเปิดพื้นที่โล่งด้านล่างนะครับเพราะว่าเราต้องการจะให้มันมีความโล่งนะฮะแล้วก็มีซ่อนไฟนะโต๊ะข้างเตียงเนี่ยก็จะมีโคมไฟอยู่ด้านบนนะฮะโคมไฟก็จะห้อยลงมานะเพราะว่าพอห้อยลงมาเสร็จเนี่ยมันก็จะ save space ของโต๊ะข้างเตียงนะเราสามารถวางได้แล้วก็เปิดปิดไฟได้นะผมจะมีเดินระบบไฟไว้ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเตียงเนี่ยเราก็มีการทำให้ขาเตียงเนี่ยมันเว้าเข้าไปนิดหนึ่งนะครับเพราะห้องเนี้ยมันพื้นที่มันไม่ได้กว้างใช่ไหมเราก็อยากจะให้เวลาคนเดินรอบๆเนี่ยเดินแล้วมันรู้สึกสบายนะครับรู้สึก relax ไม่เบียดนะครับเราก็จะทำเว้าเข้าไปประมาณสิบห้าเซนนะครับรอบทั้งสามด้านของเตียงเลยนะครับเวลาเดินเข้าไปชิดเนี่ยขาเราก็จะเข้าไปได้นะเวลาเดินแบบเดินไปด้านข้างเดินไปอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดนะครับผมว่าอันนี้เป็น trick ในการ save พื้นที่ได้อย่างดีนะซึ่งทำให้เราวางเตียงแบบหกฟุตในห้องนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เตียงเนี่ยก็จะเป็นแบบยกได้นะครับอย่างนี้ผมยกให้ดูว่าเก็บของได้นะข้างใต้เตียงเนี่ยเราก็เก็บกระเป๋าเดินทางเก็บอะไรที่มันใหญ่ๆได้ด้วยนะครับก็เป็นเตียงที่มีทั้งฟังก์ชันหลบ space แล้วก็ฟังก์ชันเก็บของนะครับในคอนโดเนี่ยก็สร้างที่เก็บของเยอะหน่อยนะครับก็จะเป็นเรื่องดีถัดมานะครับก็จะเป็นโซนแต่งตัวนะครับอย่างตัวแต่งตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง Noble เขาก็มีการทำตู้เสื้อผ้ามาให้นะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเดิมของโครงการนะเขาก็ใช้หน้าบานกระจกลอนนะครับกรอบสีดำนะครับแต่ว่าทางผมเนี่ยก็มีการแก้ไขนะเดิมมันเป็นตู้แบบเปิดพอมันเปิดเนี่ยมันก็ทำให้ทำโต๊ะแต่งหน้าทำอะไรไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องมีการ modify นะให้มันเป็นแบบเลื่อนแล้วก็เราจะได้ใส่โต๊ะแต่งหน้าที่มีกระจกเงานะครับมีไฟแต่งหน้าอยู่ตรงนี้นะครับมีชั้นเก็บของเพราะว่าพอตู้เสื้อผ้าเนี่ยพอมันเป็นบานแบบเลื่อนเนี่ยมันไม่กินพื้นที่มันก็เปิดใช้ได้เลยนะครับบานไม่มาชนนะในนี้เราก็มีการต้องย้ายลิ้นชักนิดนึงนะครับเดิมลิ้นชักมันอยู่ฝั่งริมซึ่งมันใช้ไม่ได้ก็ต้องย้ายสลับลิ้นชักมาด้วยนะผมว่าฟังก์ชันตรงนี้มันก็ได้ครบครัน มากขึ้นนะเนี่ยเราจะเลื่อนอีกบานหนึ่งก็เลื่อนได้เหมือนกันนะครับก็ยังใช้โต๊ะแต่งหน้าได้แล้วก็ใช้ตู้เสื้อผ้านี้ได้นะครับห้อง master ก็ควรจะมีที่เก็บของที่มันเยอะหน่อย ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับในตัวของห้องน้ำเนี่ยก็เป็นห้องน้ำเดิมๆของโครงการนะครับแต่ว่าเรามีการเพิ่มนะครับเพิ่มในส่วนของตู้ที่อยู่เหนือชักโครกตัวนี้นะก็จะเป็นตู้ลึกประมาณสิบห้าเซนนะครับสามารถจะเก็บพวกของที่จะใช้ในห้องน้ำต่างๆกระดาษทิชชู่สต็อกต่างๆได้นะแล้วก็มีไฟลงมาด้านล่างนะด้วยความหนาเนี่ยมันก็จะไม่ชนหัวนะครับแล้วเราก็ใส่เป็นกระจกเงานะครับห้องมันจะได้ดูกว้างขึ้นแล้วก็มีแบบที่เก็บของซ่อนไฟอะไรเงี้ยก็เพิ่มทำให้ห้องน้ำมันดูสว่างดูโกลขึ้นด้วยนะแล้วก็มีแยกสวิตช์ให้กับในห้องนี้นะจะได้ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับห้อง Master Bedroom นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องถัดไปกัน นะครับ สำหรับในห้องนอนที่สองนะครับก็เป็นห้องที่พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะทาง Noble เขาจะมีบิวในส่วนของตู้เสื้อผ้าไว้ให้แล้วนะตู้เสื้อผ้าก็เก็บของได้เยอะนะมีหลายหน้าบานเลยมีประมาณสี่บานนะครับเพื่อให้เก็บเสื้อนะแต่ว่าห้องนี้ด้วยความที่เราทำปล่อยเช่าเนี่ยเราก็จะจัดห้องให้มันมีฟังก์ชันที่หลากหลายนะครับตอนนี้ทิ้งเอาไว้เป็นโต๊ะทำงานนะครับกับตู้เก็บของนะครับแต่ว่าเราก็พยายามออกแบบห้องนี้มัน flexible นะฮะเผื่อว่าคนที่จะมาอยู่เนี่ยจะมาอยู่เป็น Family ก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนได้นะครับหรือว่าคนที่อยู่กันแค่สองคนก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องทำงาน work from home จากตรงนี้ได้นะครับผมว่ามันเป็นความยืดหยุ่นในการออกแบบนะครับให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนที่จะมาเช่านะกลุ่มเป้าหมายเราจะได้มีความค่อนข้างหลากหลายในการใช้ห้องนี้นะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมปล่อยเช่าผมก็มีห้องไซส์ประมาณเนี้ยปล่อยเช่านะคนส่วนใหญ่ที่มีงบประมาณ หกหมื่น บวกลบเนี่ยบางทีเขาอยากได้ one bedroom ที่แบบใหญ่ๆนะตู้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บของนะแต่ผมทำเป็นตู้สูงสุดไปเลยนะครับก็จะมีหน้าบานด้านบนนะสามารถจะเก็บของได้แล้วทำเป็นกระจกเงาจะได้ดูห้องกว้างนะแล้วก็ช่องตรงนี้ก็เป็นช่องเปิดนะครับสามารถวางของวางเครื่องคิดเลขวางอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรที่เราใช้บ่อยๆไว้ด้านบนได้ส่วนโต๊ะทำงานนะครับก็จะเป็นลักษณะของโต๊ะที่นั่งทำงานได้จริงจังนะมีความแข็งแรงนะวางคงวางคอมอะไรได้เลยนะครับแล้วก็ในความเป็นโต๊ะทำงานเนี่ยเราก็จะมีปลั๊กไฟไว้ให้ทั้งสองฝั่งนะสามารถเสียบปลั๊กไฟชาร์จคอมใช้งานได้จริงจังนะครับแล้วถึงเวลาที่เราจะต้อง มาสลับฟังก์ชันนะ การสลับฟังก์ชันเนี่ยจริงๆก็ทำไม่ยากนะ ก็เคลียร์โต๊ะนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใช้แค่คนคนเดียวนี่แหละ ไม่ต้องมีแบบสองคนสามคนเลยมาช่วยกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ก็เตียงเนี่ยมันเป็นเตียงพับได้นะครับ แล้วก็มันมีโช้คนะครับ ก็คือดึงลงมาอย่างนี้นะครับ นี่ดึงลงมานะเตียงจะหันหัวไปทางกำแพงนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของเตียงก็จะชิดชิดผนัง อันนี้เป็นเตียงห้าฟุตนะครับ สามารถนอนได้จริงจังเลยนะครับ แล้วก็ผมว่ามันลงตัวกับพื้นที่มากๆเลยนะ เตียงห้าฟุตเนี่ยก็อยู่กันเป็นแบบเหมือนนอนสองคนได้เลยอ่ะ พูดง่ายๆ หรือนอนคนเดียวก็ถือว่าเป็นเตียงที่ไซส์ค่อนข้างสบาย พอจะดันขึ้นนะครับ ก็สังเกตว่ามันจะมีโช้คนะฮะ แล้วขามันก็จะค่อยๆพับเข้าไปในตู้นะครับ พอเราเก็บขึ้นมาเนี่ย โต๊ะทำงานมันก็จะกลับมาใช้ได้ดีดังเดิมนะฮะ แล้วก็พวกสีเขียวอะไรเงี้ยก็เลือกมาจากสีที่มันอยู่ที่ส่วนกลางนะครับ ที่ Noble State สามสิบเก้า เนี่ยก็จะใช้สีเขียวๆ Olive ผมก็เอามาลงไว้ในห้องนี้จะได้มีภาพจำนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าน่าใช้งานตอบโจทย์นะครับ ถัดออกมานะครับก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งด้วยนะ ที่นี่เป็น two bed two bath นะครับ ก็จะมีห้องน้ำที่สองที่สามารถเข้าจากทาง living room ได้นะครับ ซึ่งห้องน้ำสองนี่ก็ฟังก์ชันครบครันนะครับ อ่างล้างมือสุขภัณฑ์โซนอาบน้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกห้องหนึ่งที่มีความคุ้มค่านะครับ มีความครบครันนะ พื้นที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ตารางเมตร แต่เราได้ ฟังก์ชันเยอะแยะขนาดนี้นะครับ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ทำมาแล้วค่อนข้างชอบเลยนะ ผมว่า lesson learn รวมๆของห้องนี้สังเกตได้ว่าเรามีการจัดฟังก์ชันค่อนข้างหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ในโซนของโต๊ะกินข้าวเงี้ยที่เราจะจัดให้มันอยู่ชิดผนังนะครับ เพื่อจะ save space นะครับ หรือว่าตู้ที่ทางเดินนะครับ ที่เดินเข้ามาในห้องเนี่ย แล้วมันสามารถที่จะมีที่เก็บของได้เยอะๆนะครับ หรือว่าในส่วนของห้อง master bedroom นะ เราก็มีการทำเตียงเนี่ยที่มันประหยัดพื้นที่นะครับ สามารถยกเก็บของได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราก็ไปแก้ตู้เสื้อผ้าเดิมใช่ไหมเราไปแก้ให้มันสามารถที่จะเป็นบานเลื่อนแล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าอยู่ข้างกับตู้นั้นได้นะครับ หรือว่าในห้องนอนเล็กเนี่ยเราก็เพิ่มฟังก์ชันในส่วนของเตียงพับนะครับ ให้สามารถพับลงมาจะใช้เป็นห้องนอนก็ได้ หรือจะใช้เป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ ผมว่าฟังก์ชันพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบนะครับ ที่ทำให้ห้องเนี่ยที่ขนาดประมาณ ห้าสิบเก้า ตารางเมตรเนี่ยมันจะได้มีฟังก์ชันที่สมบูรณ์แบบขึ้นนะครับ ใช้งานได้เต็มที่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าคนเช่าจะมาแบบไหน อยู่เป็น Family อยู่กันสองคน อยู่กันหนึ่งคนก็สามารถจะอยู่ห้องนี้ได้แบบ สบายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Why I Buy This Condo ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงนิดนึง ต้องมาพากย์ทับนะครับ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆดูแล้วคงได้ไอเดียในการตกแต่งห้องกันไปนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ